Animal Speak
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
กลับมาพบกับรายการ Animal Speak อีกครั้งนะครับ
ครับ แล้ววันนี้ยังอยู่ที่เดิมครับ Mini Zoo ครับ แล้วก็ยังอยู่ในซีรีส์นะครับ รู้ก่อนเลี้ยงสัตว์ Exotic Pet ครับ วันนี้เราจะพาน้องๆและคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับสัตว์ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือ ลิงครับผม แต่ว่าไม่ใช่ลิงธรรมดาครับ มันคือลิงแล้วก็กระรอกอ่างงใช่ไหมฮะ
อืม
งง ลิงกับกระรอกมันจะอยู่ในตัวเดียวกันได้ยังไง ไปดูกันชัดๆตอนนี้เราก็อยู่ในที่ของมันแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าลิง
นี่อะไร
ลิงอะไร
กันลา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 
ถูกต้อง
นั่นก็คือลิงกระรอกนั่นเองครับ ทำไมมันถึงชื่อลิงกระรอกครับพี่โอ๊ตครับ
ลิงกระรอกเนี่ยครับจริงๆในในทางถิ่นกำเนิดของเขาอะครับ
ครับ
ก็คือทางอเมริกาใต้เนี่ยเขาจะอาศัยรวมกันเป็นฝูงใหญ่มากประมาณ
ครับ อืม
สี่สิบถึงหกสิบ ตัวเลย
ครับผม
ซึ่งเวลามันอยู่ต้นไม้มองไกลๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนเหมือนมันเป็นกระรอกตัวเล็กๆเลยเพราะตัวมันเล็ก
ครับ
กระโดดไปกระโดดมาอะไรเงี้ยครับคนพื้นเมืองเขาก็เลยเรียกเป็นลิงกระรอกนะฮะ
ครับ อ่า
ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษมันก็
Squirrel Monkey
Squirrel Monkey ใช่ครับ
ครับซึ่งก็แปลตรงตัวเลยครับว่าลิงกระรอก
อ่าไปตรงตัว ใช่
นะครับ นิสัยของลิงกระรอกเป็นยังไงครับพี่โอ๊ต
เขา
ดุร้ายไหม
ถือว่าเป็นลิงสุภาพสุภาพถ้าเทียบกับลิงชนิดอื่นเนี่ยเขาเป็นลิงลิงไม่ก้าวร้าวเลยแล้วก็เป็นลิงขนาดเล็กที่มีกิจกรรมที่มันน่าน่าสนใจตลอดนะครับดูจากท่าทางหรือหน้าตาเขาเนี่ยเขาจะมีอะไรที่เล่นตลอดเวลาเลยก็ถือว่าเป็นลิงที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยมในกลุ่มคนเลี้ยงลิง
อืม ครับ อืม นะ อ่า เป็นไง น่ารักปะครับ ลิงกระรอก
น่ารักครับ
แล้วเขามีจุดเด่นคือหนึ่งก็คือน้ำหนักตัวไม่เยอะด้วย
อืมป้อน
สักโลนึง
ใช่
เล็กๆอืม
ใช่เบามากครับบางบางตัวก็ถ้าตัวเมียก็อาจจะโลนิดๆอะไรเงี้ยตัวผู้อาจจะใหญ่กว่าหน่อย
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นลิงขนาดเล็กที่เอ่อหางยาวสีสันสวยงามแล้วหน้าตาเนี่ยดูคล้ายๆเด็กตัวเล็กๆเออก็ดูน่ารักแล้วเวลาเขาแสดงออกทางสีหน้าเนี่ยค่อนข้างทำได้ได้หลากหลาย
อ่าครับ อืมเพราะว่าพวกกลุ่มลิงเนี่ยการแสดงทางสีหน้านี่จะชัดเจนมากกว่าสัตว์อื่น
ครับ อืมใช่ครับ
รู้เลยว่าชอบไม่ชอบโกรธไม่โกรธอยากเล่นหรือไม่เล่นอะไรเงี้ยรู้หมดเลยนะครับเนี่ยมาละนี่สนใจนี่สนใจ
ครับ ใช่ ใช่ อันนี้ป้อน ป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อยนะ
เห็นไหม อ่ะให้เขาเม็ดนึงให้เขาสองเม็ดให้เขาสองเม็ด อ่ะแบมือแบมือ แบมือเวลาให้ต้องแบมือ อ่ะแบมือ อ่าอุ้ยนั่นไง
เอา
อุ้ย พี่โอ๊ตครับแล้วมันซนครับ
คือถ้าขึ้นชื่อว่าลิง พี่ว่ามันซนทุกตัว <laughs> ซนทุกชนิดเลยครับแต่ว่าเอ่อตัวเนี้ยด้วยความซนของเขาเอ่อเขาจะไม่ค่อย รุนแรงมากเท่าไหร่คือไม่สนมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่มีเล็บเขาจะเขามีเล็บนะครับแต่ว่าเล็บเขาจะเหมือนคน
ครับ อืม
เขาจะไม่มีเล็บยาวๆเวลาเขาเกาะตัวเราหรือว่าเขาเล่นอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ทำอันตรายต่อเราได้
ครับ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่
ไม่เหมือนลิงในกลุ่มพวกกลุ่มมาโมเสสหรือกลุ่มอะไรพวกนี้เล็บมันจะยาว
เออมันเล็บยาว ใช่
นะฮะ พวกนี้เล็บเหมือนคน นิ้วเหมือนคนเลย
อ่านิ้วเหมือนคนใช่
ก็คือจับเหมือนเราจับคนเด็กจับเราอะ
ใช่ครับ ใช่เหมือนเด็กจับ
อารมณ์นั้นเลย
อ่ามือเขาน่ารัก
นะฮะ ปกติเขากินอาหารอะไรบ้างครับ
จริงๆเราให้ก็คือเน้นเป็นผลไม้นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นโปรตีน
ครับ ครับ
นะครับผลไม้แล้วก็จะเป็นผลไม้รสหวานเกือบทุกชนิดที่เราเราสามารถหาได้ในเมืองไทย
ครับอืม
นะครับส่วนโปรตีนแล้วก็เหมือนเดิมก็เป็นพวกไข่ไข่ต้มไข่นก
ครับ ครับ
พวกจิ้งหรีดแมลงต่างๆที่เราสามารถหาได้นะให้เขาให้เขาทานได้
ครับ อืม ครับ ก็เป็นกลุ่ม omnivore ก็คือกินทั้งพืชและสัตว์
ใช่ครับ
ผลเน้นผลไม้
เน้นผลไม้
เสริมโปรตีนบ้างนะครับ
ครับผม
พวกกลุ่มลิงจะเน้นผลไม้เยอะกว่า
ใช่
นะครับ
ครับ
พี่โอ๊ตครับทำไมถึงต้องมีท่อนไม้ใหญ่ในกรงด้วยครับ
เวลาเราเลี้ยงลิงเนี่ยเราพยายามจำลองให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดสังเกตเราจะมีต้นไม้มีขอนไม้มี มีอะไรที่แบบให้เขาได้กระโดดโลดเต้นได้เพื่อเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เลียนแบบธรรมชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้มันสวยงาม
ครับ
นะครับ
พี่โอ๊ตครับแล้วเขาเล่นอะไรบ้างครับ
จริงๆถ้าเทียบเขาเหมือนเด็กอายุแบบขวบสองขวบอะไรเงี้ยครับเขาจะชอบเล่นของเล่นเล่นชอบโหนเชือกนะครับกระโดดเล่นกันนะโหนหางกันไปโหนหางกันมาอะไรประมาณนี้ครับคือเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราก็จัดให้เขามีของเล่นเขาจะได้ไม่เครียด
ครับ
นะเขาก็เลยมีอะไรทำเสริมสร้างทักษะเข้าไปด้วยครับ
ถ้าผมเอาไปเลี้ยงตัวเดียวเอาเลี้ยงได้ไหมครับ
จริงๆเลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงใกล้ชิด ตัวเราเองหน่อยเพราะว่าเขาเป็นสัตว์สังคมเขาก็อยู่รวมกันเป็นฝูงเพราะฉะนั้นเวลาเขาอยู่ตัวเดียวเขาก็ต้องการมนุษย์ที่แบบเป็นฝูงของเขา
ครับ
อืม
เป็นเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับการเลี้ยงตัวเดียวทำได้
ครับ
ครับผม
แต่เราก็ต้องมีเวลามากขึ้น ถ้าอยู่กันหลายๆตัวเนี่ยเขาก็เล่นกันเองไงนึกออกไหมเหมือนกับเราเล่นกับเพื่อนกันเรากันเอง
อืมใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีเพื่อนเล่น เราก็ต้องเล่นกับใคร คุณพ่อคุณแม่ใช่ป่ะ ถ้าเขามีเพื่อนเขาเข้าใจกันเองมากกว่า สนุกกว่านะครับ
พี่โอ๊ตครับแล้วมันเลี้ยงง่ายไหมครับ
ถือว่าเป็นลิงที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยมีโรคอะไร
ครับ
ครับ
นะครับ
แล้วมันต้องพุงใหญ่อย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ จริงๆถ้าเลี้ยงลิงเนี่ยแนะนำว่าถ้าเรามีที่เยอะเราก็ทำกรงใหญ่ไปเลยเพราะว่า
อืม
ลิงเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างต้องมีกิจกรรมเยอะ
ครับ
ออกกำลังกายทุกวันนะครับการที่เลี้ยงกรงเล็กๆเนี่ยมันทำให้ลิงไม่มีความสุขได้
ครับ ครับ ครับ
หรือบางทีอาจจะไม่แข็งแรงเพราะว่าไม่มีพื้นที่ในการออกกำลังกาย
ครับ
ครับ
นะครับก็เลยว่าถ้าเกิดใครจะเลี้ยงเนี่ย เรามีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็ เราควรสร้างกรงให้เขาได้ได้ได้เท่านั้นไปเลยนะครับให้เขาออกกำลังกาย
ส่วนเรื่องแดดก็อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันสำหรับพวก
ใช่ครับ
ลิงเล็กๆนะฮะ เพราะว่าเหมือนเราฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเราโดนแดดสุขภาพเราก็จะดีนะครับถ้าลิงไม่เคยโดนแดดเลยบางทีจะมีภาวะเรื่องกระดูกบางบ้าง
ใช่ ถูกต้องครับ
อาหารไม่เหมาะสม กินแต่กล้วยบางทีก็กระดูกบางได้
ใช่ครับ อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้
ใช่ครับ
ก่อนเลี้ยง
ใช่ครับ
นะครับ
มา
พี่โอ๊ตครับแล้วลูกมันออกมาหน้าตาเป็นไงครับ
ครับ จริงๆหน้าตามันเหมือนพ่อแม่มันเลยครับแต่ว่า
ครับ
ลิงกระรอกเนี่ยจะเป็นลิงที่ออกลูกเหมือนคนก็คือออกครั้งละตัว
ครับ
ครับ
นะครับนอกจากเราจะโชคดีจริงๆเราถึงเขาจะอึ่งออกเป็นลูกแฝด
อืม อ่าครับ
อ่าครับ
แล้ววันนี้ครับเราก็ได้เห็นความน่ารักนะฮะของเจ้าลิงกระรอกนะครับ Squirrel Monkey นะครับก็ถ้าใครอยากเลี้ยงนะครับหาพื้นที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องวิธีการให้อาหารที่เหมาะสมสำหรับเขาผลไม้นะครับมีสัตว์แมลงขนาดเล็กนะครับแล้วก็ให้มีโดนแดดด้วยสำคัญนี่คือการโดนแดดด้วย
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี
Animal Speak